นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เรียกน้ำจิ้มเฉยๆ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีเซเลบที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย ขอเรียนเชิญทีมแรกเลยนะคะ น้องๆจาก Strawberry Cupcake ค่ะ